การกีฬาทุกชนิดขอให้หยุดก่อนนะครับ เรื่องการประกาศอะไรก็ ขอให้หยุดประกาศนะครับที่ ไมค์นู้นนะครับขอให้ มาเข้าแถวก่อนนะมาเข้าแถวก่อน
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
เอกทวีสอดส่อง เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ กับผมนายอาหมัดสามะ นายกเทศมนตรีตำบลมะระโบตก ขอขอบคุณท่าน ที่ ได้มาเป็นเกียรติเป็นประธานในโครงการมหกรรมตาดีกาสัมพันธ์ จังหวัดนราธิวาส ต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ท่านผู้มีเกียรติครับวันนี้ผม มีความตั้งใจและก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ อยากจะมาให้กำลังใจและอยากจะมาในร่วมงานครั้งนี้ จากการที่มาอยู่และไปประเทศ ในโลกมุสลิมเนี่ย คนรู้จักปัตตานีมากกว่ามาเลเซีย คนรู้จักปัตตานีมากกว่าอินโดนีเซียสถาบันปอเนาะ หรือตาและตาริกาเนี่ย อาจจะเหลือ ที่มากที่สุดคือในสามจังหวัด ผมยังอยากจะให้กำลังใจ ท่านประธานมูลนิธิกับคณะ ในเมื่อเราเหลือ เป็นที่แห่งเดียวเป็นที่หล่อหลอมให้คนมีคุณธรรมเนี่ย ผมยังอยากให้พัฒนาเป็นมรดกของโลกนะถ้าเราไปถึงจุดนั้นเมื่อเราเข้าสู่อาเซียนเนี่ย จุดที่จะเป็นการชี้ความยิ่งใหญ่ก็คือคนนะ คนจริงอยู่เป็นเรื่องความรู้แต่ที่สำคัญกว่าความรู้คือเรื่องคุณธรรม วันนี้เรามี โรงเรียนตาริกาซึ่งหล่อหลอมให้ เยาวชนเนี่ยเป็นคนดีแต่เด็กนั้นต้องขอให้กำลังใจ กับนักเรียนตาริกาและนักกีฬาทุกคน ที่สามารถผ่านการคัดเลือกเป็นตัวแทนโรงเรียนตาริการะดับอำเภอต่างๆ และขอให้ทุกคนจงภาคภูมิใจนะครับ และก็ในท้ายที่สุดนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คณะกรรมการ จัดการประกวดกิจกรรม ต่างๆและการแข่งขันกีฬาตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้เสียสละร่วมแรงร่วมใจ และขอให้การจัดกิจกรรมตาลิกาการแข่งขันกีฬาของนักเรียนตาลิกาครั้งนี้จงสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรนะฮะ ผมขอเปิดโครงการมหกรรมตาลิกาสัมพันธ์ ระดับจังหวัด และกีฬาต่อต้านยาเสพติด ครั้งที่ สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บัดนี้ขอขอบคุณมากครับ